รู้เพื่อไปประกอบการเรียนนะครับ ก็ยินดีนะครับทางผู้ใหญ่บ้านและหนูลิง ก็จะเป็นพี่เลี้ยงให้ ทีหนึ่งนะครับครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณมากครับ
ฝีมือของน้องๆนักศึกษาแพทย์นะคะ แล้วก็
เตรียมไปขาย
จำไหมคะ ตั้งเป็นคณะกรรมการคณะกรรมการถามอยากรู้เรื่องอะไรลูกถามเลย ว่า แล้วก็
แล้วก็มารวมกันแล้วก็ วันหลังต่อมาแล้วก็
เดี๋ยวขอเป็นฝ่ายบัญชีนำเสนอนะคะ ในสมุดที่น้องๆถือจะเป็นเกี่ยวกับสมุดบัญชีของ
พวกหมวดพลาสติก พวกหมวดกระดาษมันก็มี กระดาษแข็ง
ลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมีอะไรสงสัยให้สอบถามคุณพ่อสองท่านนั้นนะคะ
ในแต่ละครั้งก็คือไม่ได้จ่ายเงินให้เขาทันทีใช่ไหมคะ
ไม่ครับแต่ค่อยค่อยเบิกไม่ได้ ต้องคงไว้300
แต่ว่าคือทุกบ้านในหมู่บ้านจะมีเล่มนี้หรือว่าแค่คนที่เขาจะมาเข้าร่วมกับเราเฉยๆ
แต่ถ้าเฉพาะคนไหนจะถอนเขาก็จะแจ้งคุณพ่อสองท่านนั้นก่อนว่ามีอะไรสงสัยถามได้เลยนะคะ
ใส่ได้
บ้านไปอีกเลยเนาะ
มองภาพนิ่งนะครับมอง ฮัลโหล
ขยายอีกสิ
ไม่หลายมือมีผู้เอาไปแจ้งไหนมาจังไหนก็เลยเดี๋ยวทำใหม่ ไม่เดี๋ยวเขาจะให้
เร่งซื้อไว้อยู่3 ถุง
ก็ขอค่ะ
เดี๋ยวท่านนายก
ให้นายกไปขอคะน้าได้แบบปลอดสารคะน้าเป็นผักที่ระวังสารพิษมากที่สุด
ค่ะไม่มีปุ๋ยทางตลาด
มันจะหมดหนาวแล้ว มันก็จะเหลือประมาณว่า
ไม่ได้ฉีดยา
จ้าไม่มีเลยค่ะแม้แต่ปุ๋ยก็ไม่ได้ใช้ค่ะ
ที่เราไปดูงานแล้วเราเอามาใส่ลองดู
เดี๋ยวมีตัวอย่าง
เดี๋ยวมีตัวอย่างอยู่ค่ะ
ได้
ท่านนายก
ใครมาเก็บก็ได้
อันพวกป้าสิพวกนั้นน่ะไถไปซื้อน้ำบ่
ลิงเป็น
เหลือปอกบ่ ต้องกินกับคนบ่
มาเก็บเดี๋ยวสิพา
ไม่ได้ขายใครมาเก็บก็ได้ตามชุมชน
เก้า
ของส่วนกลางไปเลยใครมาเก็บก็ได้
ผักก็คือสิใส่อยู่นี่เบิดค่ะ
ใส่หมด
ในสวนยังไม่ได้ขายมีแต่แจก
บ่ได้ขายเด้ให้พี่ให้น้องเขากิน
มีแต่แจกชาวบ้าน
ตุ้น
มาเป็นหลักบ้านแกอยู่ใกล้
ชัดเจน
มี
เราเอากระดาษเฮ็ด
มักเฮ็ดมักทำอีหลีจังเฮ็ดได้ แต่ผู้ใจว่านั่นแล้วมาเลย ใจว่าศูนย์แล้วเลย
เดี๋ยวป้า น้องๆคะ พบกับพ่อประธานก่อนนะพ่อประธานจะเป็นคนไม่ค่อยพูดนะคะเก็บขายขยะมาคัดแยกขยะมา2 ปี นานๆทีค่ะ